ไปกับกางเกงขาสั้นสีสดใสรองเท้าแตะและแว่นกันแดดราคาแพง รีสอร์ทชายทะเลหลายแห่งอยากดึงดูดนักโต้คลื่นที่มีเงินพวกนี้แต่จะทำอย่างไรเมื่อธรรมชาติให้แค่คลื่นลูกเล็กๆกับคุณแทนที่จะเป็นคลื่นลูกยักษ์ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในอังกฤษกำลังจะดึงดูดนักโต้คลื่นด้วยคลื่นที่ทำขึ้นเองในบ้าน แล้วพวกเขาทำมันได้อย่างไร เบิร์นเมาท์ที่อยู่บนชายฝั่งทางใต้ของอังกฤษ ผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วมาอยู่ที่นี่เพื่อจะได้ว่ายน้ำในทะเลและมีความสุขกับความสงบแต่ตอนนี้ชาวบ้านตัดสินใจจะแลกผู้สูงอายุกับนักโต้คลื่น แล้วเปลี่ยนอ่าวบอสคอมให้เป็นรีสอร์ทเล่นเซิร์ฟที่มีชีวิตชีวาและมีคลื่นลูกใหญ่ไม่แพ้ฮาวาย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่หายไปนั่นคือคลื่น นักโต้คลื่นต้องการคลื่นลูกใหญ่ที่มีหน้าคลื่นสูงสองเมตร คลื่นของเบิร์นเมาส์ยังสูงไม่ถึงเข่าเลย วิธีแก้ปัญหาคลื่นของเบิร์นเมาส์มาจากอีกฟากหนึ่งของโลก บนเรือที่จอดอยู่ในอ่าว ทีมที่ปรึกษาทางทะเลจากบริษัทของนิวซีแลนด์ที่ชื่อ เอ เอส อาร์ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแผนที่ชาญฉลาดนี้ พวกเขาวิเคราะห์อ่าวบอสคัมและพบว่าสิ่งสำคัญที่หายไปซึ่งจำเป็นสำหรับคลื่นที่เล่นเซิร์ฟได้ก็คือ ปะการัง เมื่อน้ำเข้ามาใกล้ฝั่งและชนปะการังมันเกือบหยุดสนิทที่ก้นทะเล แต่น้ำส่วนบนข้ามสิ่งกีดขวางไปได้โดยอาศัยโมเมนตัม น้ำที่ใกล้ผิวน้ำจะวิ่งได้อย่างอิสระและไหลได้เร็วกว่าน้ำที่อยู่ข้างใต้ ท่อที่ผิวน้ำเลยเกิดขึ้น ปะการังขนาดใหญ่ของฮาวายสามารถสร้างคลื่นที่มีขนาดเท่าตึกสี่ชั้นได้ ของบอนเมาส์ แค่สูงเท่ากับบังกะโลก็พอ แต่จู่ๆอ่าวบอสคัมจะมีปะการังได้อย่างไร การสร้างปะการังปกติต้องใช้เวลาหลายพันปีและเกี่ยวข้องกับแรงธรรมชาติหลายอย่างคนพวกนี้มีเวลา สองสาม เดือนและมีเรือแค่ไม่กี่ลำ ปัญหาแรกคือการหารูปร่างและขนาดของปะการังที่จะทำให้คลื่นที่มีอยู่แล้วของเบิร์นเมาส์ใหญ่ขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด สิ่งนี้ต้องการแบบจำลองคอมพิวเตอร์และสระคลื่นหลังจากทดลองแบบต่างๆสิบสองอันในที่สุดพวกเขาก็สรุปว่าจะใช้ปะการังรูปลิ่มแบนๆที่มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลสูง สี่จุดห้า เมตรและอยู่ห่างจากฝั่ง สองร้อยยี่สิบห้า เมตรซึ่งถูกสร้างขึ้นจากถุงทราย แน่นอนการสร้างอะไรใต้น้ำนั้นยากพวกเขาเลยตัดสินใจสร้างบางส่วนของปะการังบนบก ปัญหาแรกคือการหยุดไม่ให้ถุงทรายจมลงก้นทะเลอย่างช้าๆวิธีแก้ปัญหาคือวางพวกมันบนเสื่อโพลีเอสเตอร์ขนาดยักษ์ที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เสื่อนี้มีขนาด ห้าสิบ เมตรคูณ เจ็ดสิบ เมตรและทำขึ้นจากการเย็บแถบของวัสดุ geotextile ที่เหนียวเป็นพิเศษเข้าด้วยกัน ถุงทรายจำนวนมากต้องใช้เวลานานในการเติมเต็มและเสถียรน้อยกว่า พวกเขาเลยใช้ถุงขนาดใหญ่ ห้าสิบห้า ถุงแทน ถุงที่ใหญ่ที่สุดยาว เจ็ดสิบ เมตร ถุงทรายเปล่าจะถูกยึดเอาไว้กับเสื่อด้วยสายรัดที่คล้ายเข็มขัดนิรภัยยักษ์ ถึงแม้ตอนที่พวกมันว่างเปล่าถุงขนาดยักษ์พวกนี้ยังหนัก ห้าถึงสิบ ตัน มันดูเหมือนเต็นท์ละครสัตว์มากกว่าปะการังและต้องใช้เครนถึงสองตัวในการยกแต่ละถุงด้วย มันค่อยๆถูกยกขึ้นเรือท้องแบนเพื่อขนไปยังอ่าว เมื่อน้ำสงบมากเท่านั้นพวกเขาถึงเริ่มหย่อนพรมขนาดยักษ์ลงไปที่ก้นทะเล กว้านลากพรมขนาดมหึมานี้เข้าสู่ตำแหน่ง จากนั้นถุงทรายก็ถูกปล่อยลงไป แต่ช่วงที่มันว่างเปล่ามันจะลอยอยู่ นี่เลยเป็นงานของนักดำน้ำสายสะดือจะส่งอากาศให้พวกเขาและทำให้พวกเขาคุยกับคนบนผิวน้ำได้
ทุกอย่างราบรื่นหรือเปล่า
นักดำน้ำรัดถุงเข้ากับก้อนสมอหนัก ยี่สิบห้า ตันเพื่อยึดพวกมันให้อยู่ในตำแหน่ง ตอนนี้ถุงแต่ละใบจะถูกใส่ทรายให้เต็ม แต่การเอาทรายปริมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตรจากปราสาททรายขนาดยักษ์บนหาดใส่เข้าไปในถุงที่อยู่ใต้น้ำจะต้องใช้มากกว่ากระป๋องและพลั่ว ทางเดียวที่มันจะเข้าไปอยู่ในถุงคือปั๊มมันผ่านท่อ ท่อที่ยืดหยุ่นยาว สองร้อยหกสิบ เมตรจะถูกต่อกับรูที่ถุงและเดินไปที่ชายหาด และถ้าทรายจะไหลไปตามท่อได้มันจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นน้ำที่ข้น มันเลยถูกผสมกับน้ำและปั๊มความเร็วสูงจะส่งมันออกไปที่ถุงซึ่งรออยู่ด้วยอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้จะด้วยอัตรานี้ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าแต่ละถุงจะเต็ม เมื่อถุงเต็มแล้วน้ำที่ข้นบางส่วนจะซึมผ่านเส้นใยที่ซึมผ่านได้บางส่วนไปเติมเต็มช่องว่างระหว่างถุงเพื่อทำให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้นสรุปว่าปะการังที่ทำด้วยมนุษย์นี้น่าจะตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงเพื่อเผชิญหน้ากับกำลังของทะเล ตอนนี้เมื่อน้ำพัดเข้ามาในอ่าวบอสคัม มันจะเจอปะการังก้อนใหญ่ขวางทางอยู่และสร้างคลื่นขึ้นมาสวรรค์ของนักโต้คลื่นแห่งนี้จะเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวอีกอันของเบิร์นเมาส์แน่นอนคลื่นที่นี่อาจเอาชนะฮอนโนลูลูไม่ได้และอย่าพูดถึงเรื่องสภาพอากาศของอังกฤษเลย